สวัสดีทุกท่านนะครับผมนะฮะและนี่คือการรีวิวที่พักนะจ๊ะ อี พี แรกกันเลย นะครับผมวันนี้พาทุกท่านมาที่ ธรี สยาม ริเวอร์แคมป์นะครับผมตั้ง จี พี เอส มาได้เลยอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะครับ ที่นี่เปิดใหม่ทำใหม่นะฮะ เดี๋ยวมีอะไรกันเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ผมบอกค่าบริการเลยดีกว่านะครับผมนะค่าบริการที่นี่เก็บคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะฮะเด็ก ถ้าไม่เกินสิบขวบไม่เสียนะครับผมนะฮะมีบริการ ห่วงยางชูชีพฟรีนะครับผมมีน้ำแข็งฟรี มีน้ำแข็งไม่อั้นทั้งวันนี่คือจุดเด่นของที่นี่เลยนะครับผมนะฮะ มีนี่ครับมีสถานที่กางเต็นท์ที่ติดริมน้ำด้วยมากันเร็วๆก็จะได้จับจองกันนะฮะตรงที่ริมน้ำเนี่ยน้ำค่อนข้างเชี่ยวนะครับผมนะฮะแต่ไม่ลึกเท่าไหร่ประมาณหัวเข่านะครับไม่เหมาะกับเด็กเล็กนะจ๊ะ ในส่วนพื้นที่นะครับที่ติดกับริมน้ำเนี่ยนะฮะทางลงอาจจะรู้สึกว่าลำบากนิดนึงนะครับผมนะเพราะเขายังไม่ได้ทำ ทางลงนะแต่เดี๋ยวอีกหน่อยเขาจะก็จะทำนะครับผมนะฮะ ผู้ใหญ่นี่เล่นได้สบายเลยมีโป๊ะให้เล่นเห็นไหมครับสนุกสนานเลยนะ ปลั๊กไฟที่นี่มีหลายจุดนะครับผมนะฮะสะดวกสบายมากๆเลยนะฮะไม่เก็บค่าไฟเพิ่มด้วยนะจ๊ะ แต่มีข้อห้ามคือห้ามใช้กระทะไฟฟ้าอันใหญ่ๆนะครับผมนะเพราะว่ามันทำให้ไฟกระชากนะจ๊ะ ตรงส่วนลำธารเนี่ยนะครับผมนะฮะเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาก็จะเปิดน้ำจากเขื่อนมาน้ำจะแรงกว่าวันปกตินิดนึงนะครับ นี่นะฮะน้ำแข็งฟรีนะครับ <laughs> นี่ตักไม่อั้นตักให้พอกินที่นี่มีพัดลมบริการด้วยตัวเท่าไหร่จ๊ะ ตัวละห้าสิบ มีชูชีพฟรีนะฮะ ขนมขนมซื้อตรงนี้ได้เลย มีปลั๊กไฟไหมเอ่ยมีปลั๊กไฟด้วยปลั๊กไฟเท่าไหร่ครับ
เท่าพัดลมเลยครับ
ท่อพัดลมโอเคห้าสิบบาทเหมือนกัน แจ๋วแหววมีมีกาต้มน้ำร้อนมีน้ำร้อนให้บริการนะจ๊ะ นู่นถังขยะอยู่นู่น ตรงนั้นเป็นลานจอดรถนะครับ บรรยากาศเงียบสงบ ในส่วนของห้องน้ำซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่กางเต็นท์นะครับผมนะเป็นห้องน้ำใหม่นะแยกชายสามหญิงสามนะครับผมมีซิงค์ล้างจานให้แล้วก็น้ำแรงมากเพราะว่าตรงนี้มี นี่ครับปั๊มน้ำนะฮะข้างในเป็นฝักบัวแล้วก็โถนั่งชักโครกที่ฉีดก้นแรงมากพลังช้างสารเลยท่านผู้ชมครับ
ห้องน้ำสายฉีดแรงมากนะครับ มีฝักบัว
ไฟของห้องน้ำนะครับเปิดตลอดทั้งคืนนะครับ
ของใหม่นะฮะ
ส่วนไฟของเขตที่กางเต็นท์จะดับหลังสี่ทุ่มนะครับผมนะฮะแล้วก็หลังสี่ทุ่มเนี่ยงดใช้เสียงทุกกรณีนะครับ เนี่ยมีให้เล่นแบบแบบ นี่น้ำมันก็จะพัดโอ้โหน้ำแรงมาก
ตอนนี้เราอยู่ที่ธรีสยามริเวอร์นะคะ จังหวัดนครนายกเนาะ อากาศร้อนๆนะคะ พาลูกสาวมาเล่นน้ำกันค่ะ น้ำเยอะ น้ำใส น้ำเย็นมากเลย แต่ว่าน้ำค่อนข้างเชี่ยวนะคะ ดูเด็กเล่นน้ำ วันนี้เรามากางเต็นท์กันด้วยแหละทุกคน วันนี้แดดไม่ค่อยร้อนนะ วันนี้อากาศครึ้มๆนะคะ เมฆเยอะนะ แต่ว่าฝนก็ไม่ตกนะ น้ำเชี่ยวค่ะ น้ำเย็นดี น้ำใสมากเลย
และนี่คือธรีสยามริเวอร์แคมป์นะครับผมนะผมแนะนำเลยที่นี่ดีมากๆนะครับผมนะฮะเงียบสงบแถมค่าบริการก็ถูกด้วยนะครับผมนะฮะมีน้ำแข็งฟรีด้วย ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยคลิปหน้าจะพาไปไหนกันอีกรอติดตามนะครับผมนะฮะสำหรับวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ